สวัสดีครับผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่ห้าสิบสี่นะครับทุกคนสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน หลังจากที่พวกเราได้ฟังเรื่องราวของคนที่หมดจากการพนัน บางคนก็แทบจะล้มละลายเลยนะครับ หนักไหมครับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนฟังคลิปแล้วมีสตินะครับ อย่าไปเล่นเลยครับ เล่นไปมันก็ไม่ได้อะไร ได้แต่หนี้สินแล้วก็คำโกหก และวันนี้ก็ได้มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ อยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องของวัดดังแห่งหนึ่ง ที่เคยมีอดีตพี่คริสคนหนึ่งนะครับ ติดสีกา แล้วก็ได้โอนเงินวัดไปประมาณสามร้อยล้านบาท เพื่อไปเล่นพนันบาคาร่าตามคำกล่าวอ้างของในเนื้อข่าวนะครับ และผมเองก็บอก เอฟ ซี ว่าจะให้พี่ทำยังไง พี่เองก็พูดรวมๆไปหมดแล้วแต่ เอฟ ซี ก็อยากฟัง ฟังแบบเป็นเรื่องราวกึ่งความจริงบ้าง และก็ได้รับการแต่งจากผมขึ้นมาบ้าง อ่ะวันนี้ผมเองก็จัดให้แล้วนะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ผมเองก็เรียบเรียงจากตัวของผมด้วย แล้วก็ใช้ความจริงบางส่วนด้วย ถ้าผิดถูกประการใด ผมก็ต้องขออภัย เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยครับ และผมก็มีสิ่งหนึ่ง ที่อยากฝากเตือนทุกคน และใครหลายๆคนที่ดูช่องของผมอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมอาจจะให้น้ำหนักไปทางผู้ชายซะมากกว่า แต่ผู้หญิงก็มีส่วนเข้าเหมือนกัน โดยสิ่งนี้จะมีอยู่สามข้อนะครับข้อแรกก็คือ ใครที่กำลังบวชอยู่อาจจะบวชแล้วสึก หรือบางคนไม่สึกแล้วก็มียศตำแหน่งอยู่ณตอนนี้นะครับ สมมติถ้าตอนนี้ คุณมีโยมอุปถากเป็นผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่หน้าตาดี พูดจาอ่อนหวานสมมติเป็นบางคนนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ากิเลส ไม่เข้าใครออกใครนะครับ โดยมีความคิดว่า ไม่น่าจะมีอะไร แค่โยมอุปถาก หรือไวยาวัจกรวัดเป็นผู้หญิง ไม่น่าจะถลำลึกไปมากกว่านั้น แต่อย่าลืมนะครับ คำว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด มันอาจจะใช้ได้จริงๆนะครับ ระยะยาวไปเนี่ย ผมเคยเห็นข่าวในอดีตเนี่ย มีพระหลายๆรูปนะครับได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกา แล้วก็นำมาซึ่งการถูกจับสึก แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับวงเล็บก็คือการทุจริตเงินวัดต่างๆนะครับข้อนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับวงเล็บ ผู้ที่ครองบรรพชิตเป็นสมณะนะครับวงเล็บนักบวชนะครับ ส่วนข้อสอง ทุกคนรู้จักคำว่าปืนไหม ปืนเนี่ย มันอาจจะถูกกำหนดใช้ ให้บุคคลบางส่วนหรือบุคคลบางประเภทใช้ไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจ หรือหน่วยงานต่างๆที่เขาอาจจะต้องคุ้มครองทรัพย์สินนะครับ แต่แล้วในทุกวันนี้ ก็มีใครหลายๆคนเนี่ย เอามาถือครอง เอาไว้ในบ้าน เอาไว้ในรถ เพื่อป้องกันตัวเอง ถึงแม้ว่าอาวุธเหล่านี้วงเล็บปืน จะถูกกฎหมายก็ตาม หรือมีทะเบียนก็ตาม แต่ก็อย่างว่านะครับในวันหนึ่ง สถานการณ์มันถูกบีบบังคับอย่างเช่นเราเห็นในเนื้อข่าว บางคนมีปืนในรถ แล้วปรากฏว่าวันนั้นแค่เฉี่ยวกันเฉยๆถ้าจะให้อภัยมันก็ให้อภัยกันได้แต่คนที่มีปืนในรถ ใจมันจะใหญ่เพราะของมันมี แล้วก็ได้เอาไปใช้ และตอนนั้นตัวเองก็มีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็พลาดนะครับ ก็คือได้ยิงออกไป จนเป็นเหตุทำให้ คู่อริ ถึงแก่ความตุยนะครับ แล้วตัวเองก็ต้องมาถูกดำเนินคดีเข้าคุก ส่วนครอบครัวก็ต้องเดือดร้อนนะครับหาเงินวิ่งประกัน แล้วก็บางเคสเขาก็ไม่ให้ประกันอีก เห็นไหมครับเพราะความใจร้อนกับของที่มี นี่คือข้อสอง ส่วนข้อที่สามก็คืออะไร อ่ะ ทุกคนรู้หรือยัง ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ยรู้แล้ว ก็คือยอดเงินในบัญชี สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ติดการพนันก็มองว่า เงินที่อยู่ในบัญชีเนี่ยมันสะดวกมันสบาย โอนเข้าโอนออกง่ายมาก คือไม่ต้องพกเงินสดกลัวมันหายใช่ไหม นี่ก็คือสำหรับคนที่เขามีสติดีแล้วก็ไม่เล่นการพนัน แต่คนที่ติดการพนันไม่ใช่ครับเพราะว่าทางมันเคยไป มันเป็นประการด่านสุดท้ายที่ทำให้เราโอนเงินไปเล่นกับเว็บพนัน บางคนนะครับ เติมเงินเข้าไปตอนเช้าได้กำไรในช่วงเช้า แต่ก็ไม่พอแค่นั้นอยากมีภาพจำ ตอนเที่ยงมาก็เติมไปเล่น แล้วก็ได้กำไรก็เกิดเป็นภาพจำอีกตอนเย็นก็ยังไม่หยุดก็คือโลภแล้ว อยากได้อีกก็เติมไปเล่นนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรม ของการโอน หรือการมียอดเงินในบัญชี พอเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมด เงินในบัญชีเนี่ย มันก็เป็นดาบสองคม ให้กับพวกเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังเลิกพนันใหม่ๆก็พยายามจัดแจงหรือคุมประพฤติของตัวเองใหม่นะครับให้ห่างแอปธนาคารไว้ก่อน พยายามใช้เงินสดแค่วันต่อวันนะครับ ถ้าพวกคุณทำได้พวกคุณก็จะประสบความสำเร็จก็คือเลิกพนันได้ แต่ถ้าใครยังทำไม่ได้คุณก็จะหมดแบบนั้นเรื่อยๆก็คือมีเงินในบัญชีแล้วก็โอนไปเล่น แล้วก็ถูกมันกินแล้วก็ช้ำใจแล้วก็มาดูยอดเงินของตัวเองในบัญชีในอดีตว่าเคยมีเงินหลักหมื่น หลักแสนแต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับนั้นผมก็ขอฝากสามข้อไว้ในดวงใจของทุกคนนะครับถ้าใครจะมีก็ต้องมีสติแล้วก็สามารถจัดการได้แต่ถ้าใครไม่ไว้ใจตัวเอง ก็ห่างมันเข้าไว้นะครับ เราก็อยู่กับความเป็นจริงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้วันต่อวัน แค่นั้นก็พอนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวเสมือนจริง จากตัวของผม ไปพร้อมๆกันนะครับ
ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งของภาคกลาง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าเป็นคนขยันขันแข็ง สุภาพเรียบร้อย และมีน้ำใจ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนา เด็กหนุ่มผู้นี้ ซึมซับคำสอนจากครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่สุงสิงกับอบายมุข เขาชอบไปวัดตั้งแต่ยังเรียนประถม ทำบุญ ใส่บาตร สวดมนต์ รักษาศีลไม่ขาด เมื่อโตขึ้น เขาเรียนจบปริญญาตรี และทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง มีรายได้พอเลี้ยงดูครอบครัว แต่เขากลับรู้สึกว่า ว่างเปล่า มีความรู้สึกว่า ทางโลก ไม่ได้เติมเต็มในจิตใจของเขา จนกระทั่งอายุประมาณ สามสิบ ปี เขาตัดสินใจสละทางโลกเข้ามาบวช ด้วยความเลื่อมใสอย่างแท้จริงในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้ว เขาไม่ได้เพียงแค่ห่มผ้าเหลือง แต่เขาใช้ชีวิตของพระภิกษุอย่างแท้จริง ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ศึกษาพระไตรปิฎกและคำสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายในประเทศไทย เดินธุดงค์ เจริญสติและสอนธรรมะแก่ชาวบ้านในชุมชน จนได้รับความนับถืออย่างสูง ไม่นานนักด้วยความรู้ความสามารถ และความเมตตา ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดแห่งหนึ่งในชนบท วัดที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบเหงา ก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนศรัทธาสร้างโบสถ์ศาลา โรงทาน โรงเรียนพระปริยัติธรรม ทุกสิ่งดูเหมือนกำลังจะไปได้ด้วยดี วัดกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน ในช่วงเวลานั้นเอง โลกออนไลน์กำลังเติบโต ผู้คนเริ่มรู้จักวัดแห่งนี้ผ่านโซเชียลมีเดีย ท่านเจ้าวาดเองก็เริ่มมีผู้ติดตามในโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ และแล้ววันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งติดต่อเข้ามา เธอบอกว่าศรัทธาในคำสอนของพระอาจารย์ อยากร่วมทำบุญ อยากสนับสนุนกิจกรรมของวัด หญิงสาวผู้นี้หน้าตาดี มีเสน่ห์ พูดจาหวานหู และที่สำคัญ เธอรู้ว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะชนะใจพระ ในช่วงแรกๆ เธอช่วยวัดทุกอย่าง หาเงินมาบริจาคจำนวนมาก ดูแลกิจกรรม จนกลายเป็นคนใกล้ชิดของเจ้าอาวาส โดยไม่มีใครสงสัย บางคนในวัดเริ่มกระซิบกระซาบกันเบาๆ ว่าท่านดูจะสนิทสนมกับโยมผู้หญิงคนนี้มากเกินไป แต่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ เพราะเกรงบารมีท่าน ไม่นานจากนั้น หญิงสาวเริ่มพูดจา แสดงความอ่อนแอ บอกว่าเธอกำลังมีปัญหาชีวิต มีหนี้สิน มีคนไล่ตาม เธอไม่มีใครเหลือในชีวิตนอกจากหลวงพี่ที่เธอเคารพ ท่านเจ้าวาดในขณะนั้น ซึ่งเคยมั่นคงทางจิตใจ เริ่มยื่นมือช่วย โดยการโอนเงินให้หญิงสาว เพื่อเป็นการช่วยเหลือครั้งคราว แต่ด้วยความไว้วางใจ เขาเริ่มให้เธอถือเงิน หรือบัญชีวัดบางส่วนไว้ดูแล ผ่านไปไม่นาน หญิงสาวเริ่มโน้มน้าว ให้โอนเงินจำนวนมากขึ้น อ้างว่าจะนำไปลงทุนทำบุญ สร้างศูนย์อบรมสร้างโรงเรียน หรือแม้กระทั่งหาทุนเพื่อช่วยคนจน แต่ความจริงก็คือเงินเหล่านี้ไม่เคยถูกนำไปใช้อย่างที่พูด บัญชีวัดที่เคยมีเงินจำนวนมากมาย จากการบริจาคของญาติโยม กลับเริ่มมีปัญหา เงินหายไปเป็นระยะระยะ โดยไม่มีเอกสารชัดเจน หลายคนเริ่มสงสัย มีการตั้งกรรมการสอบ และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย หญิงสาวคนนั้นไม่เพียงแค่โกงเงินวัดไปเท่านั้น แต่ยังนำเงินไปเล่นพนันออนไลน์จำนวนมาก เล่นหนักถึงขั้นหมดเป็นล้านภายในไม่กี่วัน และยังมีการเปิดบริษัทปลอม ใช้ชื่อวัดเป็นฉากหน้าเพื่อฟอกเงินอีกด้วย ท่านเจ้าวาดเมื่อถูกสอบสวนก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะมีหลักฐานมากมายทั้งสลิปการโอน บัญชีแชท และเอกสารร่วมลงนาม ท่านถูกจับในข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์สินของวัดมากกว่าสามร้อยล้านบาทและมีส่วนรู้เห็นกับการฟอกเงินผ่านพนันออนไลน์ ข่าวนี้สะเทือนทั้งประเทศผู้คนมากมายผิดหวัง สื่อพาดหัวข่าวเจ้าอาวาสชื่อดังถูกจับโกงเงินวัดสามร้อยล้านบาท ภาพของชายที่เคยเป็นแสงสว่างให้ผู้คนกลับกลายเป็นผู้ต้องหาในเครื่องแบบนักโทษเมื่อขึ้นศาลท่านยอมรับสารภาพบางส่วนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโกงแต่ความรักมันทำให้คนตาบอดท่านรู้ว่าผิดแต่ก็สายเกินไปแล้วสุดท้ายศาลพิพากษาจำคุกหลายสิบปียึดทรัพย์คืนบางส่วนแต่นั่นก็ไม่อาจจะชดเชยความเสียหายทางใจที่เกิดขึ้นกับศรัทธาของญาติโยมได้เรื่องราวนี้อาจฟังดูเป็นโศกนาฏกรรมของคนผู้หนึ่งแต่แท้จริงแล้วมันคือกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าศีลธรรมไม่มีใครอยู่เหนือมันได้ต่อให้เคยเป็นคนดีเคยบวชเคยมีศรัทธาหากวันหนึ่งเผลอใจปล่อยให้กิเลสครอบงำก็อาจพังได้ไม่ต่างจากคนทั่วไปจงจำไว้ว่าศรัทธานั้นสร้างยากแต่พังง่ายเพียงพริบตาเดียว
จบลงแล้วครับ นิทานเรื่องหนึ่งที่ผมแต่งขึ้นโดยเสมือนจริงบ้างไม่เหมือนจริงบ้างนะครับโดยรวมแล้วผมอยากให้พวกเราฟังแล้วก็มีสตินะครับการพนันในทุกวันนี้มันเข้าไปได้ทุกชนชั้นเลยเข้าไปได้ทุกห้วงอายุไม่ว่าจะเป็นเด็ก เจ็ดแปด ขวบจนถึงผู้ใหญ่ที่อายุเยอะมากแล้วก็เข้าไปทั้งวงการผ้าเหลืองวงการสงฆ์หน่วยงานราชการและก็อีกหลายๆอย่างนะครับตามที่ปรากฏในเนื้อข่าวเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้พวกเราทุกคนรู้โทษของการพนันพวกเราจะมีเงินในบัญชีหลักไหนก็แล้วแต่แรกๆเลยเราอาจจะได้กำไรจากมันแค่บางส่วนแต่พอนานๆไปมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแล้วก็ยังไม่พอนะครับไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นเพื่อหวังจะตามทุนหรือถอนทุนขึ้นมาบ้างแต่โดยรวมแล้วสุดท้ายก็ต้องเจ๊งบงกันทุกคนเพราะอะไรเพราะเขาเป็น เอ ไอ เขามีเครื่องมือจะจัดการพวกเราทุกคนอยู่แล้วแต่พวกเราทุกคนมีแค่สติ มีแค่ยอดเงินในบัญชี และหลักสูตรบ้าบออะไรไม่รู้ที่เราคิดขึ้นเอง และผมถามทุกคนหน่อย ถ้าไปสู้กันจริงๆ ใครจะเป็นผู้ชนะ และใครจะเป็นผู้แพ้ หวังว่าคำตอบเนี้ย คงจะอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้ว ตัวผมเองก็รู้อยู่แล้ว ผมไม่อยากให้ทุกคนหมด ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียใจ ผมอยากให้ทุกคนสู้ สู้เพื่อครอบครัวของเรา และที่สำคัญก็ตัวเราด้วย จำเอาไว้นะครับ บนโลกใบนี้ ไม่มีใครเก่งเกินกว่าใคร ถ้าคุณยังชนะใจตัวเองไม่ได้ คุณก็จะกลายเป็นผู้แพ้ไปตลอด และก็กลายเป็นคนที่หมดไปตลอด แต่ถ้าวันนี้คุณฟังคลิปของผม คุณเป็นผู้ชนะ คุณเลิกพนันวันต่อวันได้ นั่นแสดงว่าในอนาคต คุณก็จะนำพาตัวคุณเองและครอบครัว ไปให้ถึงฝั่ง วงเล็บมีชีวิตที่ดีนะครับ ฟังเอาไว้แล้วก็เตือนสติตัวเองตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวที่เสมือนจริงบ้าง และไม่เสมือนจริงบ้าง ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ